สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่คอลเลกชันนะคะ มีน้องใหม่ขอมา
น้องใหม่
น้องใหม่ขอมานะคะ มีอยู่น้อยมากนะคะ ก็คือว่าก็เออขายไปบ้าง โอเค เดี๋ยวมาดูกล่องแรกว่ามีอยู่สองกล่องนะคะ กล่องแรกก็จะเป็นกล่องอันนี้ แป๊บหนึ่งตั้งกล่องดิกๆนะคะ เป็นกล่องอันนี้ แล้วเอาเป็นถุงวัสดุมาลองนะคะ เรามาแกะกัน อันแรกนะคะก็จะเป็น mini bun slow มากเลย อันต่อไปก็จะเป็น โดนัทและซอสสีเขียว อันต่อไปก็จะเป็น โดนัทและซอสช็อกโกแลตใช่ปะ โดนัท แล้วก็มีเป็น แบบนี้เป็นยาง เดี๋ยวมาดูกล่องที่สองกันเลย อันต่อไปก็จะเป็นกล่องนี้นะคะ ก็จะมีเดี๋ยวมาแกะกันก่อน เอ้ยเปิด อันแรกมีเป็นวาฟเฟิล แบบนี้นะคะ ซอสหลุดอ่ะ อันต่อไป มีเป็น วาฟเฟิล สีชมพู อันต่อไปก็จะเป็น วาฟเฟิลสีแบบนี้ธรรมดา อันต่อไปนะคะก็จะมีเป็น เบรก เบรกหน้าเนิร์ดนะคะ เบรกหรือโรดี้โทสก็ไม่รู้อะแต่ว่าทรงมันไม่เหมือนอะ เขาเรียกเบรกนะคะ อันต่อไปก็จะเป็น ไอติม อันต่อไป เบรก น่ารักนะ อันต่อไปก็จะเป็น ไม่มีหน้า สองด้าน ที่จริงมันมีหน้าแต่ว่าเราเก็บไปนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาซอสมาราด โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย